สวัสดีครับ ผมนาย asira ศรีวิสุทธิ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6เลขที่6ครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ คุณค่าของบทเสภาขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกาครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นด้านเนื้อหา ด้านสังคม แล้วก็ด้านวรรณศิลป์นะครับสำหรับด้านแรกก็คือด้านเนื้อหานะครับ สิ่งแรกก็คือการใช้สติในการทำสิ่งต่างๆ โดยเนื้อหานี้นะครับก็ถอดบทมาจากตอนที่จมื่นไวยหรือว่าพลายงามได้เข้าไปลักพาตัว นางวันทองซึ่งเป็นแม่ โดยด้วยความคิดถึงอยากจะพาแม่กลับมา แต่ว่าด้วยความที่ไม่ได้ใช้สติในการที่คิดให้ดีว่าถ้าทำไปแล้วจะเกิดผลเสียอย่างไรบ้าง นะครับ ก็ถึงแม้ว่านางวันทองจะห้ามแล้วว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยอาจจะเกิดเป็นเหตุใหญ่ขึ้น แต่พลายงามก็ไม่ได้เชื่อฟัง แล้วก็ยังดื้อรั้นที่จะ ลักพาตัวนางวันทองมา ซึ่งก็เป็นคุณค่าด้านเนื้อหาอย่างหนึ่งที่สะท้อนให้เราเห็นว่าก่อนที่จะทำอะไรก็ควรที่จะใช้สติในการคิดไตร่ตรองให้ดีก่อน ซึ่งตัวอย่างบทประพันธ์ที่แสดงให้เห็นถึงการใช้สติในการทำสิ่งต่างๆนะครับ ก็คือบทประพันธ์ที่ว่า ครานั้นจึงโฉมเจ้าพลายงาม ฟังความเห็นว่าแม่หาไปไม่ คิดบ่ายเบี่ยงเลี่ยงเลี้ยวเบี้ยวบิดไป เพราะรักอ้ายขุนช้างกว่าบิดา จึงว่าอนิจจาลูกมารับ แม่ยังกลับทัดทานเป็นหนักหนา เหมือนไม่มีรักใคร่ในลูกยา อุตส่าห์มารับแล้วยังมิไป เสียแรงเป็นลูกผู้ชายไม่อายเพื่อน จะพาแม่ไปเรือนให้จงได้ แม้นมิไป ให้งามก็ตามใจ จะบาปกรรมอย่างไรก็ตามที จะตัดเอาศีรษะของแม่ไป ทิ้งแต่ตัวไว้ให้อยู่ที่นี่ แม่อย่าเจรจาให้ช้าที จวนแจ้งแสงสีจะรีบไป ซึ่งบทประพันธ์นี้ก็แสดงให้เห็นถึงว่า จมื่นไวยนะครับ ก็ไม่ได้ฟังคำที่แม่พูด ก็ตั้งใจแล้วก็มีปณิธานที่ว่าจะเอาตัวของนางวันทองไปให้ได้ สำหรับด้านที่2ของคุณค่าด้านเนื้อหานะครับ ก็คือความรักของมารดาที่มีต่อบุตร เราจะสังเกตได้ว่า นางวันทองเนี่ยรู้แล้วว่าสิ่งที่จมื่นไวยทำเนี่ยมันจะทำให้เกิดผลเสีย แต่ด้วยความรักที่มีต่อลูกนะครับ นางวันทองก็เลยยอมรับแล้วก็ยอมตกลงที่จะไปกับจมื่นไวย ถึงแม้รู้ว่าจะเกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น นะครับ ก็ยอมรับที่จะไปกับตัวจมื่นไวย ก็คือแสดงให้เห็นถึงความรักที่นางวันทองมีต่อลูกครับ สำหรับด้านต่อไปนะครับก็เป็นด้านสังคมแล้วก็ด้านวัฒนธรรม ซึ่งสิ่งแรกที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนก็คือการเมืองการปกครองนะครับ จากบทการประพันธ์เราจะเห็นว่าหน้าที่ในการที่จะตัดสินแก้ไขปัญหาของราษฎรเนี่ยเป็นหน้าที่ของพระมหากษัตริย์ ซึ่งก็เป็นตามในระบบของระบบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ ในสมัยอยุธยาก็มีการปกครองเช่นแบบนี้ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าพระพันวษาก็ต้องมีหน้าที่ในการจัดการปัญหา ที่เกิดขึ้นให้กับขุนช้างนะครับ เช่นบทประพันธ์นี้ ครานั้นสมเด็จพระพันวษา ทรงพระโกธาโกลาหล ทุดอ้ายจันไรมิใช่คน บนบกบนฝั่งดังไม่มี ใช่ที่ใช่ทางวางเข้ามา หรืออ้ายช้างเป็นบ้ากระมังนี้ เฮ้ยใครรับฟ้องของมันที ตีเสีย30จึงปล่อยไป มหาดเล็กก็รับเอาฟ้องมา ตำรวจคว้าขุนช้างหาวางไม่ ลงพระราชอาญาตามว่าไว้ พระจึงให้ตั้งกฤษฎีกา นะครับ ก็เหมือนกับบทนี้เป็นบทที่พระพันวษาเนี่ยบอกให้ มหาดเล็กเนี่ยให้รับความของขุนช้างไว้ แต่ว่าก่อนที่จะรับไว้เนี่ยให้โบยนะครับ เพราะว่าขุนช้างเนี่ยได้ไปเกาะเรือพระที่นั่งที่พระองค์กำลังแล่นมาทำให้พระองค์โมโหนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่า พระมหากษัตริย์มีหน้าที่ในการที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในสมัยนั้นครับ และด้านต่อไปนะครับก็คือด้านของความเชื่อและก็เคราะห์กรรม ซึ่งก็ยังอยู่ในด้านของสังคมวัฒนธรรมครับ ซึ่งเราจะเห็นจากการที่บอกว่าขุนช้างแล้วก็ขุนแผนเนี่ยต่างมีของนะครับ ในบทนี้ตอนที่จมื่นไวยจะเข้าไปปล้น จะเข้าไปลักพาตัวนางวันทองเนี่ยก็ได้มีการสวมสิ่งของมงคลต่างๆ เพราะว่าขุนช้างเนี่ยก็มีผีบ้านผีเรือนนะครับ เพื่อที่จะป้องกันอันตรายจาก การไปลักตัวนางวันทอง ซึ่งณตรงนี้นะครับก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ ความเชื่อเรื่องเคราะห์กรรมครับ ในด้านต่อไปนะครับคือด้านของความเชื่อและเคราะห์กรรม ซึ่งจะมีบทประพันธ์หนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าการที่นางวันทองเนี่ยได้รับผลแบบนี้ก็เป็นเพราะมาจากเคราะห์กรรมในอดีตนะครับทำให้เกิดผลร้ายในปัจจุบัน ซึ่ง บทประพันธ์นั้นครับก็บอกว่านางวันทองรับพระราชโองการให้บันดาลบังจิตหาคิดไม่ อกุศลดลมัวให้ชั่วใจด้วยสิ้นในอายุที่เกิดมานะครับ ก็ประมาณว่าสิ่งที่นางวันทองเนี่ยได้ถูกตัดสินประหารชีวิตก็มาจากเคราะห์กรรมที่นางได้ทำไว้ในอดีตชาติในอดีตปางก่อนนะครับ ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อเรื่องเคราะห์กรรม ด้านต่อไปนะครับก็คือด้านความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ เราจะเห็นได้ว่าณตอนแรกเริ่มเลยหลังจากที่ จมื่นไวยเนี่ยได้พยายามที่จะไปลักตัวนางวันทอง ก็ไม่ได้อยู่ๆก็เข้าไปที่บ้านขุนช้างเลยนะครับ ก็มีการลงของลงอาถรรพ์ต่างลงของ มงคลต่างๆนะครับ แล้วก็มี การปลุกเสกก่อนที่จะไปบ้านขุนช้าง เพราะว่าบ้านขุนช้างก็เป็นบ้านที่มีของนะครับ ก็เพื่อที่จะป้องกันตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นว่า สมัยก่อนในสมัยนั้นนะครับ ก็มีความเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์ พวกการเลี้ยงผี พวกสิ่งลี้ลับพวกนี้เป็นต้นครับ แล้วก็ในด้านสุดท้ายนะครับคือ
ด้านของคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์นะครับ ซึ่งณด้านนี้นะครับผมก็จะยกตัวอย่างบทประพันธ์แล้วก็มาวิเคราะห์ให้ได้ฟังนะครับ ในบทแรกครับ มาอยู่ใยกับอ้ายหินชาติ แสนอุบาทใจจิตริษยา ดั่งทองคำทำเลี่ยมปากกะลา หน้าตาดำเหมือนมินหม้อมอม
เหมือนแมงวัน เหมือนแมลงวัน
ว่อนเคล้าที่เน่าชั่ว มาเกลือกกลั้วปทุมมารที่หวานหอม ดอกมะเดื่อหรือจะเจือดอกพยอม ว่านักแม่จะตรอมระกำใจ ซึ่งบทประพันธ์นี้ก็เป็นบทประพันธ์ที่จมื่น
ไวยนะครับพูดต่อนางวันทอง แล้วก็พูดถึงขุนช้างนะครับ ซึ่ง
คำว่าอาหินชาติก็คือหมายถึงคนชั้นต่ำ แสนอุบาทใจจิตริษยา ดั่งทองคำเลี่ยมปากกะลานะครับ ก็เปรียบให้นางวันทองเนี่ยเป็นทองคำ เปรียบขุนช้างเป็นปากกะลา หน้าตาดำเหมือนมินหม้อมอมนะครับ แล้วก็เปรียบ แมลงวันเนี่ยเป็นขุนช้าง เปรียบปทุมมาให้เป็นนางวันทอง ซึ่งบทประพันธ์นี้นะครับก็จะเด่นในด้านของการอุปมาและก็การใช้คำ มีการใช้คำที่โดดเด่นนะครับ มีการใช้คำที่โดดเด่นให้เห็นถึงความ
เกลียดชังของจมื่นไวยที่มีต่อขุนช้าง
เช่นคำว่าไอ้อ้ายหินในชาตินะครับ เช่นคำว่าแสนอุบาทใจจิตริษยา แล้วก็
ถ้ารสวรรณ
คดีนะครับ ก็เป็นบทประพันธ์ประเภทวิโรธพิโรธวาทังนะครับ เพราะว่าเป็นบทประพันธ์ที่แสดงถึงความโกรธนะครับของจมื่นไวย
ที่พูดกับนางวันทองนะครับ
พูดถึงขุนช้างนะครับ แล้วก็
มีการยกคำที่เกี่ยวข้องกับความโกรธแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ บทประพันธ์อันต่อไปครับ ครานั้นพระองค์ผู้ทรงภพ ฟังจบแค้นคั่งดั่งเพลิงไหม้ เหมือนดินประสิวปลิวติดกับเปลวไฟ ดูดูเป็นได้อีวันทองนะครับ ซึ่งบทประพันธ์นี้ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นบท
เป็น รถทางวรรณคดีในบทประพันธ์ประเภทวิโรธวาทังพิโรธวาทังนะครับ
ซึ่งก็เป็นบทประพันธ์ที่แสดงให้เห็นถึงความโกรธของพระพันวษานะครับ
เมื่อทราบเรื่องเกี่ยวกับนางวันทอง
แล้วก็ขุนแผนขุนช้างขุนช้างขุนแผนนะครับสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็มีการเปรียบเทียบนะครับ มีการอุปมาใช้คำว่า
ฟังจบแค้น
แค้นดั่งเพลิงไหม้นะครับ
แสดงให้เห็นถึงภาพพจน์ที่ชัดเจนขึ้นว่าพระพันวษา
เนี่ยแค้นมากเหมือนกับดินประสิวปลิวติดกับเปลวไฟนะครับ เหมือนกับว่ามันเกิดการลุกลามเกิดเป็นเปลวไฟคือมีความโกรธมากๆนะครับ แล้วก็บทประพันธ์อันต่อไปครับ อีวันทองตัวมันเหมือนรากแก้ว ถ้าตัดโคนขาดแล้วก็ใบเหี่ยว
ใครจะควรสู่ลมอยู่กลมเกลียวให้เด็ดเดี่ยวรู้กันแต่วันนี้นะครับ สำหรับบทประพันธ์นี้ก็เด่นในเรื่องของภาพพจน์โวหารนะครับมีการเปรียบเทียบอุปมาโวหารให้เห็นว่าตัวนางวันทองเนี่ยเปรียบเสมือนรากแก้วซึ่งก็เป็นปัญหาหลัก ของทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นประมาณว่านางวันทองเนี่ยเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดสิ่งต่างๆนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการใช้สัญลักษณ์แทนว่ารากแก้วเนี่ยมันเปรียบเสมือนสิ่งที่แบบว่าเป็นอุปสรรคนะครับเพราะมันมีขนาดที่ใหญ่เป็นอุปสรรคถ้าเราตัดรากแก้วออกไปปุ๊บส่วนที่เหลือ ปัญหาที่มันเป็นแยกย่อยออกไปซึ่งเป็นใบเป็นกิ่งก้านเนี่ยก็จะหายไปก็เปรียบเสมือนใบที่เหี่ยวนะครับก็อันนี้ก็เป็นคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ของบทประพันธ์นะครับเป็นบทประพันธ์ที่แสดงให้เห็นคำรวมไปถึงได้อารมณ์อย่างสะเทือนใจนะครับก็เป็นคุณค่าด้านวรรณศิลป์มีภาพพจน์โวหารมีการใช้คำต่างๆที่แสดงให้เห็นถึงความโกรธให้เห็นอกเห็นใจให้เห็นถึงความสะเทือนใจที่เกิดขึ้น ที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบทประพันธ์ครับ และสุดท้ายนะครับคำศัพท์ที่ เจอและผมคิดว่า จะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติของมันและก็ความหมายของมันในบริบทของเรื่องนี้แล้วก็ในเชิงของความหมายนะครับ ที่ไปศึกษามานะครับคำว่าผีเสื้อในที่นี้เนี่ย ในบทประพันธ์นี้นะครับผีเสื้อในที่นี้ก็คือหมายถึงผีเสื้อน้ำซึ่งหมายถึงผีน้ำนั่นก็คือพวกผีพรายนั่นเองนะครับแต่นะครับคำว่าผีเสื้อนี้นะครับคนอาจสงสัยว่าคำว่าผีเสื้อมาจากอะไรนะครับคำว่าผีเสื้อคนสมัยก่อนเนี่ยเชื่อว่าเมื่อเห็นผีเสื้อเนี่ยจะเป็น บรรพบุรุษนะครับที่ กลับมาเกิดกลับมาดูกลับมาเยี่ยมกลับมาอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยเรียกว่าผีเชื้อนะครับคือผีเชื้อเป็นผีของบรรพบุรุษที่มาดูแลที่มาคอยเป็นห่วงลูกหลานนะครับเรียกว่าผีเชื้อเลยเพี้ยนมาเรื่อยๆกลายเป็นผีเสื้อนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนคำต่อไปนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือคำว่าบะโทนอ้นต้นกันยาบะโทนในที่นี้ครับหมายถึงคนที่คอย เป็นนายท้ายเรือนะครับอ้นต้นกันยาก็คืออ้นต้นกันยาเนี่ยหมายถึงต้นกันยาเนี่ยหมายถึง เสาของเรือนะครับที่เป็นเรือหลวงยาวลักษณะชนิดที่ว่ามีเครื่องบังแดดนะครับอยู่ด้านบนเป็นหลังคาทรงจั่วนะครับก็จะเป็น คำว่าต้นเนี่ยก็คือหมายถึงเสากันยาก็คือหมายถึงด้านบนของเสานั้นนะครับก็หมายถึงคนที่คอยเป็นนายท้ายเรือประมาณนั้นครับคล้ายๆกับพันท้ายนรสิงห์แล้วก็ คำต่อไปที่น่าสนใจในเรื่องของขุนช้างขุนแผนนะครับคือคำว่า ปรับไหมครับปรับไหมในที่นี้ก็คือการที่คนทำผิดนะครับก็จะต้องชำระเงินเป็นค่าปรับและคำสุดท้ายครับที่ผมคิดว่าเป็นคำที่แสดงการด่าขุนช้างที่น่าสนใจคือคำว่าหินชาติซึ่งก็หมายถึงคนที่ชั้นต่ำนะครับก็เป็นคำที่จำเริญวัยใช้ในการ เรียกว่าเป็นการโปรดแล้วก็เป็นการด่าขุนช้างนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นทั้งคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ คุณค่าทางด้าน สังคม และก็คุณค่าทางด้านเนื้อหา รวมไปถึงคำศัพท์ที่น่าสนใจเรื่องขุนช้างขุนแผนครับสำหรับวันนี้ครับผมก็ต้องขอจบการนำเสนอ แล้วก็อธิบายอภิปรายเกี่ยวกับ คุณค่าด้านต่างๆรวมไปถึงคำศัพท์ที่น่าสนใจของขุนช้างขุนแผนเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ